สวัสดีครับ
สวนสัตว์ศรีสะเกษ
วันนี้ เรามาอยู่ที่ไหนครับน้องเอเทนครับ
สวนสัตว์ศรีสะเกษ
สวนสัตว์ศรีสะเกษวันนี้จะพาไปดูสัตว์ต่างๆมากมาย นะตอนนี้เรากำลังเดินทาง เดินไปที่สวนสัตว์ศรีสะเกษ นะครับ หลังจากที่หยุดโควิดมาตั้งนาน ตอนนี้ก็เปิดแล้ว นะตอนนี้น้องเอเทนครับใส่เสื้อภูทับเบิก <laughs> นะเดี๋ยวติดตามชมนะครับ
จะให้เห็นชัดๆเลย
ให้ชัดๆภูทับเบิกไหน นี่
ไหน
โอเค ครับเดี๋ยวเดินไปถึงแล้วนะครับไปชมกันนะครับวันนี้ครับ ตอนนี้ก็ถึงทางเข้านะครับตรงทางเข้าก็จะมีสะพาน นะ
สะพานไม้
ข้างล่างเป็นสระน้ำนะมีปลาเยอะเลยนะครับ
แสนน่ะ นี่
ตอนนี้เดินดีๆนะลูกเดี๋ยววิ่ง
ปลาอะไร
ปลาชะโด
ปลาชะโด
นี่ปลาชะโด
แต่ไม่มีเห็นปลาไหลไฟฟ้า
ปลาไหลไฟฟ้าไม่มีครับ
นั่น มีคนให้อาหารมันแล้วนะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยปลาแรด
นี่นะ
เอาเทนรีวิวนะครับ
นี่คือปลาแล้วนะ มีคนให้อาหารไปแล้ว
ครับผม
ตัวใหญ่มาก เดินตามมา เห็นตรงไกลๆนู่นว่ามันมี จักรยานน้ำ โอ้ยนั่งไงนั่งไงครับเนี่ย
ไหนครับ อ๋อปลาแรดนะครับ อุ้ย
โอ้ย ร้อนร้อนนะฮะ ปลาแรดกำลังตามเรามาอยู่ติดๆอุ้ยอุ้ย
ปลาอะไรครับนี่ อันนี้เขาเรียกว่าปลาชะโดนะครับ
ปลาไหล ชะโดชะโดทำไมตัวพ่อ เราอยากให้อาหารปลาครับ
เดี๋ยวเราไปซื้อ
อยากให้อาหารปลา อย่าให้อยาก
อ๋อจะมาให้อาหารปลาเดี๋ยวไปซื้อก่อนนนไปซื้ออาหารปลาก่อนเนาะ
ซื้ อก่อนนะฮะ
ไปซื้ออาหารปลาก่อน
ซื้อก่อนนะฮะ แก้ร้อนเราต้องซื้อติม
นะ
แก้ร้อนเราต้องซื้อติม เนาะ
ตอนนี้เราได้อาหารปลามาแล้วไหนอาหารปลา
นี่ครับ
นี่ชูให้ดูหน่อยครับ
นี่ขนมปังนะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารปลากันนะครับ
เดี๋ยวแกะรอเลยโอ้
เอ้า
ย
ตอนนี้ รีวิวหน่อยครับบรรยายให้ด้วย
นี่นะฮะเราจะดูดปลาตรงนู้นนะ นู่นนู่นนู่น จึ๊บ
แล้ว
ดิมันจะมาหรือเปล่าเฮ้ยมาด้วยดิ
โอ้โหเยอะเลย
โอ้ย
ฉีกเป็นชิ้นๆก็ได้
มันกินไม่ไหว อุ้ย อุ้ย
ภาพน้ำนะครับ
อุ้ยท่านเทพมาแล้ว ท่านเทพ
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้อุ้ยตัวตะภาพน้ำ ใหญ่มาก นี่อุ้ยมันกำลังกิน ครับ
เด็กบอกว่าเอ้ยมาสิ มา
อุ้ย <laughs> ตกใจหมด เดี๋ยวเราให้อาหารปลาต่อเราจะไปไหนต่อครับ
ไปอะไรดีอ่ะ
เข้าไปในสวนสัตว์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
ท่านเทพน้ำ ให้ท่านเทพ อุ้ยมีสองตัวหนู อุ้ยสามตัวหนู
นี่คือสุนัขจิ้งจอกใช่ไหม
ครับ เวลาที่สองนะ ต่อไปก็เป็นงูเหลือมนะ
เออ
เราพาดูกันนะ
ไหนไหน ไหนงูเหลือม
นั่นนะครับเป็นลายลายอ่ะ
อ่า อ่า อยู่ข้างใน
ขดตัวอยู่นะคะ
เออ
แล้วก็เอาหัวออกข้างนอกไปคนให้ขนมปังมันก็ไม่กินเลย
เออ
นู่นนู่นครับ นู่น นี่เลยนะฮะ
อืม เหรอ
นู่นนู่นนู่นฮะ นู่นนู่นนู่นฮะ โอ้โหนี่หัวมันเหรอเนี่ย
อุ้ย <laughs> ลิงเหรอ <laughs> ตกใจ
บ้า
เออ
ไปอยู่ดินกอินทรีเชียเชีย
เออ
นกอินทรีเชียเชีย
มาตรงนี้นะเดียว
อืม
เชียอะไรอ่ะ
<laughs>
เดียวต่างสี
นกอินทรีเชียเชียอะไรอ่ะนกอินทรี
นกอินทรี เดียวต่างสี
มัน